ดูกันต่อไปท่านผู้ชมทราบแล้วใช่ไหมว่ารัฐบาลตำรวจเขาจะกวดขันเรื่องไม่ใส่หมวกกันน็อกถ้าขับขี่มอเตอร์ไซค์รวมถึงซ้อนท้าย ตั้งแต่เมื่อวานนี้1 มิถุนายนน้องไบรท์
ค่ะ
เข้มงวดเนี่ย มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ถึงขนาดให้รองโฆษกรัฐบาลเป็นผู้แถลงทีเดียว เป็นการย้ำเตือนประชาชนถึงกฎหมายที่เริ่มบังคับใช้เมื่อวานนี้1 มิถุนายน คุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงนะครับ
ย้ำเตือนประชาชนเลยค่ะเพราะกฎหมายนี้มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน1 มิถุนายนนะคะ
บังคับใช้ที่เข้มงวดขึ้นยังไง ผู้ขับขี่กับผู้โดยสารรถมอเตอร์ไซค์ ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย 100% 100% แปลว่าต้องไม่เล็ดลอดเลยใช่ไหม ตามพรบจัด จราจรทางบกมาตรา 122 กำหนดให้ผู้ขับขี่และคนโดยสาร รถมอเตอร์ไซค์ จะต้องสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก
ป้องกันอันตรายในการขับขี่และการโดยสารรถมอเตอร์ไซค์
ถ้าฝ่าฝืน
โทษปรับไม่เกิน 2,000
และถ้าเกิดคนโดยสาร ไม่สวมหมวกนิรภัย ตัวคนโดยสารก็โดนและคนขับโดน2 เท่า
ใช่ค่ะ
นึกออกใช่ไหม อันนี้คือคูณ3หมายความว่ายังไง ทั้งคนขับรถและผู้โดยสารที่ซ้อนท้าย ต้องใส่หมวกนิรภัย ถ้าฝ่าฝืนแปลว่าทั้งคู่จะโดนปรับ 2,000 ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และกรณีคนซ้อนคนโดยสารไม่ใส่ คนขับขี่เพิ่มเป็น2 เท่าจาก 2,000 เป็น
4,000
4,000 เข้าใจตรงกันนะ ย้ำกันก่อน เรื่องนี้ อาจจะเป็นเส้นบางๆท่านผู้ชม เส้นบางๆในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมใครต่อใครก็ร้อนเงินใช่ไหม ผมบอกว่าประชาชนก็ร้อนเงินมีปัญหาไม่ได้ว่าใคร เส้นบางๆจริงๆและลักษณะหมวกกันน็อกเนี่ยมันแลเห็นง่ายไงน้อง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ก็เลยต้องย้ำเตือน ย้ำว่าใครต่อใครก็ร้อนเงินนะในภาวะอย่างนี้ ขอให้ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นคนขับขี่ ถ้าท่านซ้อนคนซ้อนด้วยก็ไม่ใส่โดนไปเลย 4,000 นะจะบอกให้ โอ้โห เขาประกาศนี่เมื่อวานนี้ใช่ไหมว่าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านที่ใช้มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะขับขี่เองหรือให้คนซ้อนเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ขอให้ความปลอดภัยกับกระเป๋าสตางค์ของท่านด้วย <laughs> เริ่มตั้งแต่เมื่อวานบังคับใช้เท่าไหร่ 100% นะ 100%